เก๊กฮวยไนโตรเจ้าแรกก็เพิ่งเคยลองมันอร่อยแบบนี้นี่เอง คือวันนี้เรามาเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด นะโซเห็นร้านนี้คือชื่อมันดึงดูดมากลื้อมันรั้นเก๊กฮวยคราฟต์บาร์เจ้าแรกเลยนี่คือเก๊กฮวยไนโตรนะคะทุกคนเห็นคล้ายเครื่องดื่มมีฟองแบบนี้ไม่ใช่นะนี่คือเก๊กฮวยล้วนๆยังมีอีกหลายเมนูเลย
แอบ เป็น เห็น แล้ว
เอาใจคนรักเก๊กฮวยมาก อันนี้เราสั่งเป็นเก๊กพีชนะคะ คือเนื้อพีชฉ่ำๆเก๊กฮวยของเขาจะเป็นสูตรของอาม่าส่งต่อกันมาเลยค่ะ
เก๊ก
จะมีความว่าหอมมากๆ ใครเป็นสาย healthy ก็สามารถเลือกระดับความหวานได้ด้วยนะคะ อันนี้เราเลือกเป็นหวานศูนย์เลยเพราะว่าเขาจะมีความหอมหวานของผลไม้อยู่แล้วส่วนไนโตรอันนี้คือจะได้รสชาติที่แปลกใหม่เลยทุกคน
ส่วน
เวลาที่แบบดูดไปจะได้ความมันๆนัวๆด้วยจำชื่อนี้ไว้เลยนะคะ เก๊กฮวยคราฟต์บาร์เจ้าแรกในไทย ใครอยากมาลองเนี่ยก็คือมาลองได้ที่ร้านลื้อมันรั้นเลยเมนูที่ต้องลองก็คือเมนูนี้เลยเก๊กฮวยไนโตรนะคะ
เม
หรือว่าจะลองเป็นชาผลไม้ก็คืออร่อยสดชื่นไม่แพ้กันใจคนรักเก๊กฮวยแบบเรามากมากันเลยที่เทอร์มินอล
ถูก
ยี่สิบเอ็ด นะคะ อยู่ชั้น แอลจีใกล้กับกูเม่มาร์เก็ตเลยตามมาเลย
ไกล